และมีข่าวนะคะสำหรับใครที่สนใจงานนี้ค่ะ อย่าพลาดนะคะกับงาน BESea Music Festival สองพันยี่สิบห้า นับถอยหลัง BESea Music Festival สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ พร้อมจะระเบิดความมันที่ชายหาดหัวหิน กับสุดยอด Lineup ศิลปินแห่งปี และเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นครั้งแรกของช่อง สาม เลยนะคะ ที่จะเนรมิตที่ริมทะเลให้เป็นพื้นที่ความสนุก เต็มไปด้วย production แสงสีเสียงสุดตระการตากับ Lineup นะคะ ก็จะมีสุดยอดศิลปินที่ tag team มาแสดงโชว์สุดมันอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Body Slam เจฟ ซาเตอร์ Polycat Pixie Slap Keys Poxy Atlas Alley Bad Mixy Perses Paper Plane The Toy พร้อมกับโชว์พิเศษจากศิลปิน BEC Music นะคะ มีแต้วณฐพร โบเมลดา เก๋ไก๋ อแมนดา สมิธ บริส และหลิงออมด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่มีบัตรจัดด่วนได้เลยนะคะ คุณผู้ชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วก็ไปมันให้หาดสะเทือนกันกับงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ BESea Music Festival สองพันยี่สิบห้า ตลอด สอง วันเต็มนะคะ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาและอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนาที่ซีแซนซันหัวหินรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ
จัดเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ
อืม